กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิว skin ระดับ Legendary ใหม่ล่าสุดของผมของปืน RPD เอาล่ะเราก็มาดูดีกว่าผมว่า skin ใหม่ RPD นี้เนี่ยจะน่าสนใจและสวยงามมากขนาดไหนก็มาดูกันเลย ในส่วนของ skin Legendary ใหม่ผมของ RPD นี้เนี่ยก็ลวดลายผมก็จะเป็นสีเหลืองๆคล้ายๆกับพวกตัวต่อหรือว่าปืนผึ้งนั่นเองครับผมโหบอกเลยว่า ลายนี่ดูดุดันมากๆเลยผมบอกเลยว่ายิงทีนึงนี่มีเจ็บแน่นอน และในส่วนของฝั่งตัวละครผมที่มาควบคู่กับซีรีส์นี้ผมก็คือตัวละครพอร์โนวาคิวรบีนี่มาเป็นแบบชุด Yellowjacket สีเหลืองสุดเท่ผมบอกเลยว่าเอาไปขับในโหมดของ บี อาร์ นี่ขี่มอเตอร์ไซค์แบบเท่ๆนี่คือแบบว้าวแจ่มไปเลย ในส่วนของระดับ Epic ที่น่าเก็บใน Lucky Draw นี้ผมหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ชิ้นนะผมก็ชิ้นแรกเลยผมซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งชิ้นที่คนน่าจะเล็งที่สุดนะผมก็คือตัวดาบคาตานะลายใหม่ผมซึ่งโอ้โหดูดิ ใบดาบนี่แบบร้อนแรงอย่างไฟเยอร์ผมก็เป็นหนึ่งลายคาตานะที่ค่อนข้างน่าเก็บเลยนะ ของชิ้นถัดมาผมอันนี้ก็เท่ไม่เบาเลยผมกับตัว backpack กระเป๋าที่เป็นตัวดาบคาตานะคู่อันนี้บอกเลยว่าใส่ได้กับหลายตัวละครมากๆผมเพิ่มความเท่เข้าอีกนะอ่าก็เรียกว่าเป็นของหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเก็บเลย ในส่วนที่เหลือผมก็จะเป็นพวกของจิปาถะต่างๆผมอย่างเช่น skin ของปืน เอส วี ดี ลายใหม่ใครที่ไม่มีลาย epic ของ เอส วี ดี ก็มาหาได้ใน Lucky Draw ตัวนี้ผม มอเตอร์ไซค์ลายใหม่อ่าที่เป็นลายเหมือนกับผึ้งๆแบบสวยๆ ตัวโดดล่อนในโหมดของ Battle Royale Calling Card ครับผมที่แบบโอ้โหยังกับบรูซลีครับผมอย่างเท่ ตามมาด้วยในส่วนของสเปรย์ผมที่เป็นผึ้งแล้วก็จะมีแอนิเมชันที่สามารถโจมตีได้ด้วยแล้วก็อย่างสุดท้ายกับท่าอวตารท่าใหม่ล่าสุดนะ และสำหรับใครผมที่กำลังมองหาช่องทางการเติม ซี พี ที่เติมง่ายได้โบนัสคุ้มๆจุกๆและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ลิงก็แนะนำเลยกับเว็บเติมเกม ดอท คอม ครับผมเว็บ Official จาก Garena โดยตรงเลยอันนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนของโบนัสต่างๆที่ได้เป็นส่วนลดที่เราเนี่ยเติมแล้วเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนทุกบาททุกสตางค์เลยนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำเลยว่าเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะเติม ซี พี นะเดิมมาเดิมสำหรับคนที่สนใจผมพี่ลิงเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description เอาไว้ให้นั่นเองเนาะ เอาล่ะเพราะฉะนั้นผมก็ได้เวลามาเปิดกันแล้วผม ก็เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ ซี พี เท่านั้นนะผมอันนี้พี่ลิงก็แนะนำว่าใครที่อยากลองสุ่มวัดดวงก็ลองกดมาเดิมครับผมประมาณ สี่ห้า ครั้งอันนี้เนี่ยยังใช้ ซี พี ไม่เยอะมากครับผม ครั้งแรกมาโอ้โหเราได้มอเตอร์ไซค์แบบเท่ๆมาแล้วผมแล้วก็ได้รถมาอีก ยี่สิบห้า ซี พี เนาะ ครั้งที่สองครับผมโอ้โหลายแบบโดดล่อนครั้งที่สาม อ่าสเปรย์ผม ครั้งที่สี่ ยาวไป ยาวไป ร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห มาเป็น calling card แบบโคตรเท่ครั้งที่ห้า มาเป็น โอ้วินนี่มาแล้วผม ดาบคาตานะ เออ ของพี่ลิงเนี่ยออกประมาณครั้งที่ห้านะ เออ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะออกเร็วอยู่นั่นเองเนาะ ครั้งที่หกครับผม ยาวไป ยาวไป เป็น อืมาแล้ว backpack โอ้โห นี่มาควบคู่กันเลยปะเนี่ย ดาบคาตานะกับ backpack เออ ออกเร็ว ออกเร็วถือว่าใช้ได้ ใครอยากได้สองชิ้นนี้เนี่ยก็ confirm ว่าออกเร็วแน่นอนนะ เอาละแล้วก็เหลืออีก สี่ ชิ้นสุดท้าย ขอเลยนะ ปืน Legend ปุ๊บจบเลย เฮ้ย cutscene มา โอ้โห มาให้ตกใจเล่นนะผม เป็น เอส วี ดี โอ้โห นึกว่าแบบ cutscene Legend มันชอบแบบ ให้โผล่อารมณ์มาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผม โอ้โห แล้วก็ดูอวตารผม แล้วก็เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ เกลือ นี่ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคนที่ดวงไม่ดีผมก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงอาจจะเกลือได้แบบพี่ลิงนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนดวงดี บอกเลยว่าถ้าคนมันจะได้เนี่ย กดครั้งแรกมันก็ต้องได้ผม หรือว่า สองสาม ครั้งได้ นี่ก็มาแล้วผมสำหรับการปลดในส่วนของ skin ใหม่ล่าสุดของปืน RPD ในระดับ Legendary นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ RPD นี่หลังจากที่มีของแต่งใหม่มานี่ฟอร์มมาแรงมากๆเลย โดยในส่วนของโมเดลแล้วก็รูปลักษณ์ของปืน RPD Legend ตัวใหม่ตัวนี้ผมก็บอกเลยว่านี่ในส่วนของเอฟเฟกต์นี่อลังการมากผมตอนเข้าหน้า cutscene นี่ก็จะมีเหมือนกับรูปรวงผึ้งมาผมแล้วก็ระเบิดพลังกลายเป็นตัวปืน ตัวปืนมาพร้อมกับการปลดล็อกในส่วนของของแต่งใหม่ที่เป็นตัวลำกล้อง Overheat Fire ผมซึ่งบอกเลยว่าสำหรับคนที่ขี้เกียจทำ quest หรือว่า quest มันทำยากจนเกินไปที่ต้องลงในโหมดจัดอันดับเนี่ยก็สามารถปลดล็อกได้สำหรับคนที่มี skin Legendary แล้วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าแถมติดมาให้กับตัวปืนเลยทันทีนะ ในส่วนของโมเดลของตัวปืนนะผม โอ้โห บอกเลยว่าปืนนี่เหลืองอร่ามงามตามากเลยผม แล้วก็จะมีแสงที่บริเวณปลาของตัวปากบอกปืนด้วย เออ เรียกได้ว่าปืนนี้เนี่ย ดูทรงนี่ โอ้โห อย่างกับปืนของ Bumblebee เลยทีเดียวเชียวผม แล้วก็แน่นอนในส่วนของจุดเด่นของ skin Legend นะผมก็จะเป็นพวกในส่วนของ dot ต่างๆ ซึ่ง sight dot ตอนนี้ถือว่าเป็น sight dot ที่ดีมากอีกชิ้นหนึ่งเลยของปืนสาย RPD ผมก็เพราะว่าเนี่ยดูจุดเล็งดิ มันไม่บังสายตาผมและปืนนี้ก็เป็นปืนสายแคมป์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในการยิงระยะไกลเนี่ยบอกเลยว่าประหยัดช่องใส่ไปได้อีกหนึ่งช่องแบบแน่นอนผม combo กับการใช้งานในส่วนของตัวของแต่งใหม่ทำให้เราเนี่ยสามารถยิงรัวๆโดยไม่ต้องเสียเวลาในการ reload ลูกกระสุนนะก็เป็นหนึ่งปืนที่ skin ดีมากๆเลยในการใช้งานนะ ในส่วนของเอฟเฟกต์การ kill ด้วยปืนกระบอกนี้ผมไม่ได้ทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ยศัตรูจะเหมือนกับโดนผึ้งครับผมหรือว่าโดนตัวต่อเนี่ยมาต่อยแล้วก็หายไปในทันที ในส่วนของของแต่งที่แนะนำในการเล่นครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัวเซต basic ทั่วไปก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มี skin ดีๆอยู่แล้วผมกล้องเล็งดีอยู่แล้ว ก็ถอดตัว red dot ออก แล้วก็ไปใส่พวกของแต่งเสริมได้ก็จะมีทางเลือกสองอย่างอย่างแรกเลยก็คือปากกระบอกปืนที่เป็นตัวพวกเก็บเสียงต่างๆ กับอีกชิ้นหนึ่งครับผมก็คือใส่ตัว perk โอ ดับเบิลยู ซี ผมเพิ่มความแม่นยำเข้าอีกทำให้เราเนี่ยสามารถยิงระยะไกลได้ดีขึ้น อันนี้ก็เลือกได้ว่าแนวทางการเล่นเสริมนะสำหรับปืนกระบอกนี้ ปะไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผมก็ต้องบอกว่าหลังจากที่มีการอัปเดตของแต่งใหม่ของ RPD เข้ามาผมช่วงนี้นี่คือแบบเห็นเล่นกันเพียบเลยครับผมโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบพวกสายแคมป์ต่างๆนี่ RPD นี่คือแบบแทบจะเต็มเซิร์ฟเลย <laughs> โหมดยึดจุด เอ บี ที Hard Point อะไรพวกนี้เนี่ยคือแบบเห็นแต่เนี่ย RPD ครับผมมันเป็นปืนที่แบบถ้าเล่นด่านไหนที่เป็นเล่นแคมป์เนี่ยเออตอนนี้ก็ควรจะต้องเล่น RPD นะจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นง่ายขึ้นผมด้วยความสามารถของตัวปืนซึ่งของแต่งใหม่ไม่ต้อง reload กระสุนให้เสียเวลาแล้วให้เมื่อยตุ้มครับผมคือแบบยิงยัดยิงยัดยิงยัดแล้วก็ damage ของตัวปืนเนี่ยโคตรแรงครับผมแล้วก็ดีด้วย stat ด้วยนะแล้วก็ความแม่นยำถือว่าดีนะเป็นปืนสายแคมป์ที่แบบเนี่ย overpower มากเนี่ยเนี่ยคือแบบพูดนิดเดียวเจ็ด kill แล้วครับผมคือแบบโอ้ easy สุดๆไปเลยครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่โคตรดีเลยผมติด meta top ห้าได้แบบง่ายๆโดยไม่ต้องสงสัยนะไม่น่าเชื่อเลยว่าปืนเก่าแต่ของแต่งเนี่ยโหดมาชิ้นเดียวมันทำให้ตัวปืนเนี่ยคือมันมี Impact มากๆเลยนะในตอนนี้ครับผมกลายเป็นหนึ่งปืนที่แบบโคตรน่าเล่นสุดๆเลยนะสำหรับปืนสาย แอล เอ็ม จี เนาะ
Targets in sight.
อื้อหือยิงยัดดิครับโอ้โหโผล่โผล่มานิดเดียวขอแบบใกล้ๆหน่อยครับจะเอ๋หันหลังให้ก็แตกไปดิครับรัวๆไปดิรัวๆไปดิหันหน้าก็แตกดิครับแต่ข้อเสียของตัวปืนใช่ว่าจะไม่มีเลยผมก็คือตัวปืนมันจะมีแอนิเมชันที่แอบช้านิดหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าใครที่สามารถทนได้ในเรื่องของความช้าของแอนิเมชันเนี่ยบอกเลยว่า RPD นี่คือแบบตอบโจทย์ในการเล่นสุดๆไปเลยนะนี่บอกเลยว่าเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยครับผมมาแล้วอะนิวเคลียร์แบบโอ้โห easy จัดๆก็แบบกดให้ดูต่อหน้าต่อตาเลยหนึ่งทีครับผมวิ่งหนีก่อนจะได้มีแอนิเมชันทันทันไหมทันไหมห้าสี่สามสองหนึ่งหลบหลังกล้องเรียบร้อยผมก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว skin legendary ใหม่ที่บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในปืนที่โหดมากในตอนนี้เลยนั่นเองนะ
Enemy in sight. Enemy in sight.
และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ